สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผม โค้งสุดท้ายของลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผม หลังจากที่นะครับผม ผมลงคลิปให้หนึ่งครั้ง แล้วก็นะครับผม นะครับถ่ายทอดสดให้หนึ่งครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางนะครับ ครั้งแรกนะครับผมที่ลงในคลิปให้ชมนะครับ เป็นสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับผม ซึ่งนะครับเข้ามาแล้วนะครับผม เก้างวดนะครับ งวดต่อไปนี้จะเป็นงวดที่สิบนะครับ เข้ายังไงนั้นผมก็จะไม่เปิดให้ชมนะ เพราะผมแสดงให้ดูหมดแล้วนะ ถ้า แคปหน้าจอไว้นะครับผมนะครับ แคปหน้าจอไว้ เพราะว่าผมจะสรุปนะ ผมทำแล้วผมถึงไม่อยากพูดเยอะนะ นะครับ บนนะครับผมก็ นะครับ เน้นไปที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปด นะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด หก เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ตามนี้นะครับ นี่คือบนนะครับ มาดูส่วนของล่าง ล่างก็ให้รูดไปที่นะ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เน้นไปที่นะครับ ศูนย์สอง สองห้า ศูนย์ห้า แปดห้า หนึ่งห้า นะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก แต่ทีนี้นะครับ ในความเหมือนความแตกต่างอย่างไรมาดูตอนที่ผมทำไลฟ์สดนะ นี่ผมทำไลฟ์สดให้ นะครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอาจารย์ไม่ได้ลงสูตรให้นานแล้วนะอาจารย์ อยากได้สูตรนะครับ ซึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ขอมานั้นก็ติดตามผมมาก็เป็นระยะเวลา สองสาม ปีนะครับ สองสาม ปี นะครับ ซึ่งก็จะรู้ดีว่านะครับ ถ้าผมจะลงสูตรให้นะจะเป็นสูตรที่เดินยาวๆนะครับ เป็นสิบงวดขึ้นนะครับ นะครับ สูตรระยะสั้นๆ สองสาม งวดผมจะไม่เคยลงให้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อพี่น้องขอมาผมก็จัดสูตรบนให้นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ก็ช่วยแยกให้หน่อยทั้งบนทั้งล่างนะ จะได้นำสูตรไปใช้นะ ก็ผมก็ลงให้นะ ก็แค่มานับครับบนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ งวดนะครับ ใน สิบ งวดนั้นนะครับผมก็นะครับ จะใช้นะครับผม นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผม นะครับใช้แสนบวก หน่วยบนนะครับผม แล้วก็นะครับจะได้ผลตามนี้นะได้สี่ตัวในสี่ตัวนี้มาประกบกับสูตรที่สองตรงนี้นะครับ ก็จะได้สี่ตัว ในสี่ตัวนั้นเมื่อนำมาประกบจะได้ทั้งหมดสิบหกคู่เจาะ ในสิบหกคู่เจาะผมใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับมาเทียบเพื่อจะเป็นตัวเด่นนะครับก็จะเด่นประมาณสองตัวนะครับ บนนะครับสองตัวถึงสามตัวแต่ส่วนมากจะเหลือแค่สองตัวนะครับแต่ส่วนมากจะเหลือแค่สองตัวนะครับก็มีสองตัวบ้างสามตัวบ้าง เมื่อนำมาเจาะจะได้ทั้งหมดสิบสองคู่เจาะนะครับสิบสองคู่เจาะนำมาคัดนะครับนำมาคัด แต่ส่วนมากก็จะได้แค่หกคู่เจาะนะครับได้หกคู่เจาะเออไม่ใช่ ส่วนมากก็จะได้แค่เก้าคู่เจาะนะครับนะครับ นะครับ นะครับ เข้ามาแล้วสิบงวดเรามาดู บนของงวดนี้ ตรงนี้เมื่อผมแจกสูตรบนให้ดูนะครับผมจะปิดตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมันจะนะครับพี่น้องจะ สับสนนะ สูตรนะครับผมนะครับ สูตรก็นะครับ ชุดเต็มนะครับที่ทำให้ดูนี่จะมีทั้งหมดสิบหกประตูที่ผมว่า ในสิบหกประตูนั้นตอนนี้นะครับเขาชนไปที่นะครับ อ่า เขาเด่นไปที่ตัวไหนผมก็ใช้สูตรที่สามนี่มาช่วยนะ ชนไปที่ห้า หก เจ็ดนะครับนี่ชนไปห้า หก เจ็ดก็จะได้สามตัวลูด สามตัวเด่นนะครับเมื่อไปประกบตรงนี้จะได้หมดสิบสองคู่เจาะนี่ที่ผมเขียนไว้เป็นสิบสองคู่เจาะ ในสิบสองคู่เจาะนี่เด่นตัวไหนนะครับก็จะเด่นไปที่ศูนย์นะครับเด่นไปที่ศูนย์ ก็ต้องย้อนกลับไปดูสูตรบนสูตรที่ผมแจกให้ครั้งแรกไม่ใช่แจกลงให้ชมครั้งแรก ชนไปที่ศูนย์ เด่นบนไปที่ศูนย์นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้เด่นศูนย์ เด่นศูนย์นะครับ ก็จะไปประกบกับตัวเด่นสองตัวนี้เออสามตัวนี้ห้า หก เจ็ดก็จะได้เด่นสุดคือศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนี่คือแนวทางบนนะครับนี่ นะครับสิบงวดซ้อนนะ ส่วนของแนวทางล่างอ่าเราย้อนกลับไปดูแนวทางล่าง ล่าง อ่านี่แนวทางล่าง นี่คือผมลงให้นะ ล่างเราก็นะครับผมนะครับ ก็เดินดีต่อต่อเนื่อง ในนะครับชุดวินนะครับผมเมื่อวินออกมาแล้วจะได้ทั้งหมด นะครับผมสิบห้าคู่เจาะ สิบห้าคู่เจาะผมไม่ได้จับเต็มนะผมจับเอาเฉพาะตัวเด่นนะครับเด่นไปตามสูตรนี้ครับผมผมเขียนว่าเด่น เด่นล่าง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เมื่อไปชน เมื่อไปชนชุดวินจะไปชนที่ศูนย์ หนึ่ง สอง จึงเด่นไปที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับครั้งแรก เมื่อเด่นไปแล้วศูนย์ หนึ่ง สองจับขึ้นมาจึงได้ สอง ห้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ทีนี้ในสูตรของที่พี่น้องเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ ผมทำขึ้นมานะแยกให้ดูทั้งสองสูตรจากตรงนี้ นะครับ จากตรงนี้ จากตรงนี้สถิติของตรงนี้เป็นล่างเป็นล่าง ก็เราย้อนมาดูตรงนี้ เป็นล่างแล้วนะพี่น้อง เป็นล่างแล้ว ทีนี้ในความเป็นล่างนะ พี่น้องจะเห็นว่าผมใช้สูตรที่ให้พี่น้องดูตะกี้นี่แหละในล่างนะอ้าว นี่ครับล่างนะ มาตรงนี้ครบนะมาตรงนี้ครบจะเป็นตรงนี้นะครับสิบ ห้าคู่เจาะที่ผมพูดนะ ในสิบห้าคู่เจาะผมใช้สูตรนี้ครับสูตร ตัวนี้นะครับมาช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะได้ไปชนไปที่ห้า นี่ห้า นะครับ ก็จะเด่นไปที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ เมื่อสองสูตรนี้นะครับ ชุดเต็มตรงนี้มีเก้าคู่ชุดเต็มตรงนี้มีสิบห้าคู่ ในเก้าคู่หรือสิบห้าคู่มาชนกันที่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า นี่คือล่าง ทีนี้มาดูสรุปครับ นี่คือสรุปครับ สรุปนะ เลขนาคราชวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด ลาวพัฒนาบนนะครับผมวางรูดไปตัวเดียวก็คือศูนย์นะครับ คู่เจาะก็คือนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดผมเน้นให้สองคู่แต่พี่น้องก็นะครับแค่สามคู่ก็คงไม่ต้องเลือกแล้วมั้งครับผมนะแต่ผมก็ทำให้นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นความชัดเจนของข้อมูลนะ ก็คือคู่เจาะมีสามคู่ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดชอบตัวไหนก็เอาไปใช้งานนะ ส่วนผมเองเน้นที่ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกให้นะ ส่วนล่างนะครับวางรูดห้า อันเดียวนะครับตัวเดียวนะครับ บนศูนย์ล่างห้านะครับคู่เจาะก็สามคู่ครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับ ผมเน้นไปที่ห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับก็เหมือนกัน มีแค่สามคู่พี่น้องก็ลองตัดสินใจเอานะ ทีนี้ในสี่ที่นั่งนะสี่ที่นั่งเนี่ย พี่น้องจะเห็นว่าสี่ที่นั่งเราเข้ามา สาม สี่ งวดซ้อนแล้วนะครับที่ผมวางให้พี่น้องชมนะอยากให้พี่น้องนะครับ นะครับ ผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมพยายามทำเป็นแนวทางให้แต่ก็เข้ามาแล้วนะครับ สาม สี่ งวดซ้อนนะพี่น้อง นะครับสามที่นั่งเราก็เข้าห้างวดซ้อนนะนะครับในเฉพาะ นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนมาจะมาถึงสิบธันวาคมนี่นะ ก็งวดต่อไปกันงวดที่สิบนะ ก็มีตามนี้นะครับแต่ผมเน้นให้ที่หนึ่งห้าศูนย์ห้า ห้าสองศูนย์ห้า ห้าสองศูนย์หก หนึ่งห้าศูนย์หก ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์หก นี่สี่ที่นั่งนะพี่น้อง ส่วนสามที่นั่งก็มีหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ตรงนี้ก็คือสองนะครับสองศูนย์หก ศูนย์ ไม่ใช่สอง ศูนย์นะครับ ขออภัยนะพี่น้องศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เน้นให้แค่สี่คู่นะ แต่ว่านะมันมีน้อยแล้วพี่น้องก็นะครับชอบแบบนี้ก็ลองตัดสินใจเลือกดู นี่คือโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพี่น้อง ขอให้นะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สิบ นะ อย่างที่ผมได้เขียนไว้นะ สิบ งวดนะครับ สิบ งวดนะ ถ้างวดนี้เข้านะครับ ก็จะเป็นงวดที่ สิบ งวดที่ สิบ นะครับเข้ามาแล้วติดต่อกันนะ เก้า งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ สิบ นะพี่น้อง เอาละครับผม แนวทางลาวพัฒนาก็สรุปให้แล้วนะ ก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ